ช้แล้วแบบขวดแรกติดใจ ชอบมากทำให้หน้าผมเนียนด้วยนุ่มด้วยหน้าแข็งแรงขึ้นสิวอักเสบเนี่ยคือไม่มีเลยตั้งแต่ใช้มา สวัสดีครับผมต้านะครับ อายุ สามสิบหก ปีแล้วเป็นคุณพ่อลูกสองนะครับ เมื่อก่อนตอนผมเป็นวัยรุ่นเนี่ยจะมีสิวขึ้นตลอดเวลา ก็ต้องเข้าคลินิกหาคุณหมอทั้งกดสิว แต้มยาแล้วก็แบบมียากินยาลักบี้อย่างเงี้ยมาทานอยู่เป็นประจำนะครับก็รักษาด้วยดีมาตลอดเวลารู้สึกว่าเฮ้ยเราก็แฮปปี้ดีนะครับสิวมันก็หายจริง จนถึงอายุประมาณ สามสิบ ร่วมๆรักษาไปสัก สิบห้า ปี หลังจากนั้นเกิดจุดเปลี่ยนตรงที่พออายุ สามสิบ เป็นต้นไป การรักษามันไม่ตอบโจทย์เราแล้วอะเพราะว่าสิวมันเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆ ยาที่เราทายาที่เราทานมันไม่ค่อยตอบสนองต่อการรักษาสิวของเราเท่าไหร่แล้ว เป็นปมอันนึงเลยแหละที่ทำให้แบบไม่มีความมั่นใจนะครับในการที่จะออกไปพบเจอผู้คนทำให้รู้สึกนอยแล้วก็ไม่มั่นใจ ก็เลยเลิกหาหมอสิวเลิกเข้าคลินิกไม่ใช้ครีมไม่ใช้อะไรต่างๆเลยเพราะว่าสรุปแล้วสุดท้ายก็คือสิวมันก็เห่อขึ้นมาทุกทีจนกระทั่งผมไปเจอเซรั่ม RUK Skin ลองใช้แล้วนะครับจนถึงตอนนี้ผมใช้มาก็ร่วม สาม เดือนกว่าๆแล้วนะครับผลที่ได้ก็คือแบบหน้าเนียนมากเลยเห็นไหม ให้เห็นชัดๆเลยนะว่าคือสิวร่องรอยต่างๆจะไม่มีครับโดยเมื่อก่อนเนี่ยผมมักจะมีสิวที่รอยเดิมๆอยู่เป็นประจำนะครับอย่างรอยเนี้ยแต่ว่าตอนนี้มันก็คือไม่มีสิวขึ้นมาแล้วตอนแรกมันเป็นรอยดำใหญ่ๆเนอะตอนนี้มันก็เหลือแบบจุดเล็กๆนิดเดียวแล้วนะครับผมเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายวันหนึ่งสองเวลาแล้วก็ยังต้องดูแลลูกด้วยเนอะเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยกว่าจะได้อาบน้ำก็หมักหมมสะสมไปอาจจะเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเราถึงจะได้อาบน้ำนะครับแต่ว่าพอหน้าของเราแข็งแรงขึ้นจากการใช้ RUK Skin เซรั่มเนี่ยมันก็ทำให้สิวมันไม่ขึ้นมากวนใจผมอีกเลยนะครับโดยเฉพาะสิวอักเสบเนี่ยคือไม่มีเลยตั้งแต่ใช้มาแต่ถ้าอย่างสิวเม็ดเล็กๆเนี่ยมันก็มีขึ้นบ้างนะครับเม็ดสองเม็ดแต่ว่าพอมันผ่านไปสัก สี่ห้า วันเนี่ยมันก็หายไปเองโดยที่ผมไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปกดอะไรกับมันเลยนะครับถือว่าเป็นเซรั่มตัวหนึ่งที่ผมได้ทดลองใช้แล้วแบบชอบมากทำให้หน้าผมเนียนด้วยนุ่มด้วยโดยที่ผมไม่ได้ใช้ครีมอื่นร่วมด้วยอีกเลยนะครับใครที่กำลังดูดูอยู่ก็แนะนำเลยครับได้ลองใช้ขวดแรกแล้วคุณจะติดใจ